ในลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการทำ MOU นะคะรับมอบไป MOU นะคะซึ่งรับมอบโดยฐานประธานในพิธีนะคะจะเป็นตัวแทนของสมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรีในการรับมอบไป MOU จากสมาคมชาวใต้จังหวัดต่างๆค่ะ ข้อขึ้น PowerPoint เลยนะคะ ค่ะลำดับแรกค่ะสมาคมชาวใต้นครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครนะคะ ผู้ที่มอบก็คือรอยตำรวจโทอำนวย ชมจินดาค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะ ค่ะขอให้
เศร้างามนำมาเลยครับเศร้างามนำมาเลยครับนำมาเลยตั้ง 16องค์กร
สมาคมชาวใต้ นครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครนะคะเดี๋ยวขึ้นทางขวามือของพิธีกรนะคะแล้วก็ลงทางซ้ายขึ้นทางขวาลงทางซ้ายนะคะ
เศร้างามนำมาเลยครับนำมาเลยครับเป็นทีมเลยเดินเป็นคณะมาเลยครับ พี่กิมนำมาเลยพี่กิม
ค่ะ นำสมาคมตั้งแต่ลำดับที่1จนถึงลำดับที่16มาได้เลยนะคะไม่ต้องรอให้เชิญนะคะสามารถนำมาได้เลยนะคะเดี๋ยวพิธีกรจะเอ่ยนามให้ตอนบนเวทีนะคะนำมาทั้งหมดเลยนะคะ
นะครับคำว่า MOU นะครับพี่น้องครับคำว่า MOU คือ นายกสมาคม ชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรีและ16สมาคมชมรมนะครับพี่น้องเราชาวใต้พันธามีพันธาสัญญาทางใจ รวมด้วยช่วยกันรู้รักสามัคคี พี่น้อง ในการช่วยเหลือกันนะครับในทุกๆเดือนในทุกๆปี นะครับที่มีการจัดงานแบบนี้หรือมีความเดือดร้อน นะครับ เพราะฉะนั้นเชิญครับเชิญครับ
ค่ะเชิญลำดับที่1ค่ะสมาคมชาวใต้นครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครค่ะเรียนเชิญค่ะ ลำดับที่2สมาคมชาวปักใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะลำดับที่3สมาคมชาวปักใต้จังหวัดสุพรรณบุรีลำดับที่4สมาคมชาวปักใต้สมุทรปราการลำดับที่5สมาคมชาวปักใต้จังหวัดสตูลนะคะ ลำดับถัดไปสมาคมชาวปักใต้บางใหญ่นนทบุรีลำดับถัดไปชมรมนักธุรกิจชาวใต้แห่งประเทศไทยลำดับถัดไปชมรมชาวปักใต้บางนากรุงเทพมหานครลำดับถัดไปชมรมชาวใต้เขตหนองจอก ค่ะเดี๋ยวข้อเป็นลำดับที่1เลยนะคะมาถึงแล้วตอนนี้สมาคมชาวใต้นครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานครค่ะเรียนเชิญค่ะ
ปรบมือให้สมาคมชาวใต้นครศรีธรรมราชพี่น้องครับรับ มอบให้กับเรา 10,000 บาทกับพี่น้องครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะสมาคมชาวปักใต้จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
พระนครศรีอยุธยากับพี่น้องครับมอบ นะ MOU นะครับให้ 10,000 บาทครับ นะครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ สมาคมชาวปักใต้จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ผู้ที่ มอบในครั้งนี้นะคะก็คือ รอยตำรวจตรีสิโรจน์ เซียนอุ่นนะคะเลขาสมาคมนะคะ
นุ่งจ้าอยู่ มัน นั่น MOU ไม่จ้า MOU
ค่ะลำดับถัดไปนะคะ สมาคมชาวปากใต้จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
สุพรรณบุรีครับพี่น้องครับบ้านไกลเรือนเคียงนะมอบ MOU ให้กับสมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรี 10,000 บาทครับพี่น้องครับ
ค่ะ ท่านผู้มอบนะคะเป็นฐาน ผู้พิพากษาศาลอุทธรณ์นะคะเป็นผู้มอบนะคะ
นะครับนี่คือน้ำใจของพี่น้องชาวใต้เราที่ช่วยเหลือรวมด้วยช่วยกันกับพี่น้อง
ค่ะ ลำดับถัดไปนะคะสมาคมชาวปากใต้บางใหญ่นนทบุรีค่ะ
นนทบุรีกับพี่น้องเชิญครับ
ค่ะ
นะมอบนะครับ MOU นะครับเป็น เรียกว่านำใจ ความผูกพันนะครับ ให้กับพี่น้องชาวใต้จังหวัด 10,000 บาทกับ นนทบุรี นนทบุรีมายัง
มอบแล้วค่ะกำลังมอบอยู่ค่ะ
โอเคโอเค
ค่ะลำดับถัดไปสมาคมชาวปักใต้สมุทรปราการค่ะ
อันนี้นนทบุรี
ค่ะต่อไปบางใหญ่นนทบุรีค่ะเรียนเชิญค่ะ อ้าวแล้วเมื่อกี้คนที่มอบคือใครกันเดี๋ยว ลำดับถัดไปนะคะสมาคมชาวปักใต้สมุทรปราการค่ะ
เดินไปด้วยน้องเดินไปด้วย นะครับสมุทรปราการกามากันทุกๆปีแล้วพี่น้อง นะครับจังหวัดตัดไปครับ
ค่ะลำดับต่อไปนะคะสมาคมชาวสตูลค่ะ
สมาคมชาวสตูลนะครับจะมีตัวแทนมานะ ตัวแทนชาวสตูล
นายกสมาคมเป็นผู้มอบเองเลยนะคะของสตูลนะคะ
เชิญทางนี้ครับชาวสตูลนะมานี่เลยพี่
ของสมุทรปราการกนายกสมาคมเป็นผู้มอบนะคะ
รอ นะชาวสตูลครับพี่น้องครับมาแล้วมีเจ้างามคล่องตัวมาด้วยเชิญครับเชิญเชิญไปที่ท่านประธาน
ค่ะ ต่อไป ค่ะสตูลเชิญเลยค่ะ
อ๋อรอปลายจังหวะ ปลายมีเจ้างามนำมานี่มีแล้วนะมีเจ้างามนำมา เอาละนะครับเอาจังหวัดตัดไปกับจังหวัดตัดไปกับแตงกวา <coughs> นะครับ16 สมาคม16ชมรม
ค่ะ ลำดับถัดไปค่ะชมรมนักธุรกิจชาวใต้แห่งประเทศไทยค่ะ
ครับผมกับขอบคุณมากยินดีต้อนรับครับขอบคุณมากๆนะสมาคมชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรีขอบคุณ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะชมรมชาวใต้บางนากรุงเทพมหานครค่ะ
บางหน้า มีมาไหมตัวแทนมาไหมตัวแทนผู้หมอบ อ้าว บางหน้ามายัง
ค่ะ
โอเคจังหวัดถัดไปเลย บางหน้าแล้วก็
บางนากรุงเทพมหานครค่ะเชิญเลยค่ะ
นะครับเด็ก
ชาวปักใต้บางนากรุงเทพมหานครค่ะ
10,000 บาทนะบางหน้าขอบคุณมากนะ มากันทุกๆปี
เชิญข้างหน้าเลยค่ะเชิญที่ท่านประธานเลยนะคะ
เดินไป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 นู่นพี่
ค่ะมอบที่ประธานเลยนะคะ
เดินไปเดินไปโอเค
ค่ะ
อ๋อบางนา2 ใบนะครับไปเลยไปเลย 20,000 ต่อไปต่อไปบางนาแล้วใคร อ่านไปเลยไม่เป็นไร
ค่ะลำดับต่อไปนะคะชาวใต้เขตหนองจอกค่ะ
น้องจอกครับพี่น้องครับน้องจอก 10,000 บาทครับพี่น้องครับเชิญครับเชิญครับ เดี๋ยวรอแป๊บรอแป๊บ ก็อยากได้รูปช่วยๆกันเลยต้องขอบคุณมากๆนี่ตากลองลุยนักข้าวลุยมัด <laughs> สบายสบายนะพี่น้องนะกินกันไปแล้วก็คุยกันไปนะพี่น้องนะ นี่เป็นน้ำใจของพี่น้องชาวใต้เราอ้าว นะครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะน้องจอกค่ะ
น้องจอกน้องจอกไป โอเคขอบคุณมาก
เขตหนองจอก
ๆลำดับตัดไปเลยครับน้องแตงกวาอ่านไปเลย
ค่ะลำดับถัดไปชมรมชาวชะอวดกทมและปริมณฑลค่ะ
จะอวดนะครับนครศรีธรรมราชจะอวดโยแต่โยกตมนะพี่นะ10,000 บาทขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะรอแป๊บหนึ่งพี่เขาถ่ายรูปกันต่อเดียวบนนักข้าวเยอะนี่ นักข้าวเยอะ <laughs> นะ โอเคนะครับลำดับถัดไปกันน้องจอกนะครับขอบคุณมาก 10,000 บาท
ชะอวดค่ะชะอวดค่ะ
น้องจอกแล้วก็ต่อไปก็
ชะอวด
อ๋อจะอวดใช่ไหม สวยงามโรบออกมาสวยงามพี่น้องประทับใจนะครับประทับใจ ลำดับถัดไปครับ
ค่ะลำดับถัดไปนะคะซุมคนคอนค่ะซุมคนคอน
ซุมก้นคอนกลับมาเลยนะครับ
ค่ะ
มาเลยตัวแท
ชะอวดกับบ้านเดียวกับฐานประธานคนคอนกับบ้านเดียวกับฐานประธานนะคะ
นก้องซุมก้นคอนนะครับ10,000 บาทเทีย
ค่ะ
นะครับมอบให้ท่านประธานประธานก็มอบรับมอบให้ท่านนายกต่อนะครับ ถัดไปครับ
ค่ะชาวใต้บางแก้วสมุทรปราการค่ะ
บางแก้วเชิญครับพี่ครับขอบคุณมาก นะ บางแก้ว นะครับโอเค ครับผมนะ <coughs> บังมาจาก <coughs> โอเค
ค่ะบางแก้วสมุทรปราการหลังจากนั้นชมรมชาวใต้อำเภอพิปูนนครศรีธรรมราชค่ะ
ปิปูนนครศรีธรรมราชนะครับมีตัวแทนมามอบเรียบร้อยขอบคุณมากๆครับผม โอเคเดี๋ยว
ค่ะ ลำดับถัดไปค่ะชาวอำเภอหัวไทรกรุงเทพมหานครค่ะ
แป๊บเดี๋ยวแป๊บ เดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บเดี๋ยวแป๊บ โอเคไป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  โอเค นะ เดี๋ยวหัวใส่ต่อขอบคุณมากๆครับโอ้แบบน่ารักชื่นใจเห็นกันมา
ค่ะ หัวไทรเสร็จแล้วก็ชาวใต้หมู่บ้านพฤกษาซ้ำค่ะ
นะครับเดี๋ยวลำดับถัดไปกับวัวใส่ 10,000 บาทกับมีตัวแทนของวัวใส่
ค่ะหัวไทรเชิญเลยค่ะหลังจากหัวไทรกับหมู่บ้านพฤกษาซ้ำ
ปรึกษาซ้ำปรึกษาซ้ำ นะมีนำใจทุกปีเหมือนกันปรึกษาซ้ำ
พฤกษาซ้ำเสร็จแล้วกันนครปฐมค่ะ
เดี๋ยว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  ทำไมเลยฮะ
เอาไปให้หมดเลยค่ะให้ไปหมดเลยค่ะ
อันนี้ข้องไหน
ค่ะต่อไปค่ะชาวใต้หมู่บ้านพฤกษาซ้ำค่ะ
โอเคปรึกษาซ้ำกับพี่น้องครับ 10,000 บาทกับพี่น้องครับ
ค่ะพฤกษาซ้ำค่ะ หลังจากพฤกษาซ้ำก็เป็นชาวปากใต้นครปฐม
นครปฐมกับ 10,000 บาทกับขอบคุณมากๆครับพี่ไอ้ยา เดินไปตีประธานเลยเดิน 10,000 บาทนะครับเป็น รวมแรงรวมใจให้กำลังใจพี่น้องชาวใต้จังหวัดกาญจนบุรี นะครับ
ค่ะนครปฐมค่ะ MOU 16นะ
สุดท้ายไหม นั่นคือ MOU นะครับ16ชมรมและสมาคมเรียบร้อยแล้วนะครับ นะลำดับถัดไป นะครับ
ค่ะ